สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ครับ ซึ่งในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าเทียม ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงซ้ายครับ จากนั้นครับ ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ยเข้ามาแล้วนะครับผม ฝั่งสีขาวทิ่มสวนลงไป สีแดงไม่กินนะครับ ทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีขาวจึงเชื่อมเป็นเบี้ยสูงถาวร แต่อยู่ทางปีกซ้ายครับ จากนั้นสีขาวกินเบี้ยตัวกลาง สีขาวจึงเดินเม็ดไล่ม้า ม้าแดงครับเดินมาตีรุก สีขาวไม่เอาโคนกินนะครับผม แต่ขยับขุนหลบ ทำให้สีแดงครับผมพัฒนาเม็ดขึ้นมาเตรียมบุก ตอนนี้ครับสีขาวจึงตัดสินใจกินนะครับ จากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับจึงดั้มโคนลงมาตีรุกครับ สีขาวถอยขุนลงตรงๆ แต่ในการแลกกันในจุดนี้ครับผม สีขาวใช้เบี้ยกินนะครับ เลยทำให้การแลกหยุดกันอยู่ตรงนี้ สีแดงจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้าครับ สีแดงยังไม่หยุดครับผม ยังเอาโคนมาตามตีรุก สีขาวใช้ม้ากินตัด สีแดงจึงเอาม้ามาตีรุกอีกทีครับผม สีขาวเอาขุนหลบ สีแดงครับผมได้ทำการใช้เบี้ยครับกินม้าและรุกอีกทีหนึ่ง ขุนขาวจึงกินเบี้ยนะครับ โคนสีแดงจึงทำการขยับหมุนไปตั้งหลัก และสีขาวก็เดินม้าไปแลกม้าครับ สีแดงครับใช้โคนตีรุกเข้ามา ขุนสีขาวหลบ ขุนสีแดงขยับยึดพื้นที่ สีขาวจึงหงายเบี้ยนะครับ เหมือนมีแผนจะกินสอง แต่สีแดงครับเอาเรือมาผูก สีขาวจึงเดินเบี้ย และเมื่อสีแดงครับทิ่มเบี้ยมาตานี้ครับ สีขาวจึงกินรุก สีขาวจึงรีบเอาเรือนะครับมาไว้ปีกขวา สีแดงชวนแลก สีขาวครับผมใช้เรือกินเบี้ยหนีออกมา สีแดงครับก็เอาเรือมาตีรุกขุนครับ ขุนขยับขึ้นด้านบน ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือจับโคน สีขาวใช้เรือกลับมาผูก ตอนนี้นะครับ สีขาวเหมือนจะบีบพื้นที่สีแดงได้มาก และสีแดงครับผมก็เอาเบี้ยหงายนะครับผมมาให้โคนกินนะครับ ซื้อตาเดินให้ขุนหนี แต่ว่าฝั่งสีขาวก็ต้อนไว้อยู่ สีแดงครับผมจึงเอาโคนมาจะจับกินเบี้ยครับ ฝั่งสีขาวจึงตีลุก สีแดงขยับ และสีขาวลุกจน